ใช่ไหมคะ
สิ่งแรกที่บางคนก็รู้เขาจะตกใจ ให้เราเข้าไปศึกษาในเน็ตก็ได้ เดี๋ยวนี้เน็ตเราเข้าไปศึกษาได้เยอะแยะมากมาย เราไม่ต้องตกใจนะคะ มันหายได้ เพียงแต่เราเปลี่ยนพฤติกรรมของเราค่อยๆปรับ เราจะทำทันทีครั้งเดียวอ่ะมันคงไม่ได้หรอก เพราะเราเคยติดรสหวาน แล้วก็กินอาหารอร่อย แต่ตอนนี้เราก็ค่อยศึกษามาแล้วเราค่อยปรับเปลี่ยนวิธีการกินของเรา มันก็จะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ต้องตกใจหรือว่าไม่ต้องคิดมากจนแบบว่า จิตตกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ร้ายแรง มันสามารถหายได้ ถ้าคุณดูแลตัวเองอย่างมีวินัยแล้วก็อย่างสม่ำเสมอนะคะ
อันนี้
มันอยู่ที่พฤติกรรมของการทานอาหารของคุณนั่นแหละ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนพฤติกรรมคุณสังเกตคุณเนี่ยที่คนเราที่ป่วยเนี่ย เกิดจากการกินอาหารของคุณเนี่ย คุณกินเข้าไปอ่ะจนอายุคุณเท่าไหร่คุณสังเกตดูค่ะจึงทำให้คุณเกิดโรคแทรกซ้อนได้โดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
อันนี้คือเทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ที่นำไปปรับใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ